นายน้อยหลังทีมแมนยูเข้าชิง
พูดจริง โอ้ย กระจอก แย่มาก
4-2ครับในช่วงการ
เหนื่อยที่จะพูดแล้ว เหนื่อยที่จะเชียร์แล้ว
ได้ทานกับข้าวคุณแม่อร่อยที่สุด
Thank you นะจ๊ะ
อุ้ยเขาจะให้หนู
และนี่ก็เป็นคลิปไลฟ์สดของซ้อที่ได้คุยกับซังมินและครูหงส์คริสติน่าด้วย
ไหมอะ เขาไม่รับ เวลาหนูจะชวนใครหนูชอบตื่นเต้นอ่ะเขากำลังบน อ๋อ ซื้อทุเรียนกับแกเลย จริงเหรอคะ กำลังเดือด จริงเหรอ นั้นเรารออยู่ก่อน รอเขาใจเย็นๆก่อนดีกว่า
ไปหาพี่แป้งอยู่พี่แป้งเสร็จแล้ว
อ่ะเหรอ พี่แป้งไม่มีตำแหน่งว่างอยู่เลย
อาจจะคิวยาวเขากดดันเลย
ใช่ใช่ใช่
คิวว่าอาจจะ
อุ๊ย ชานมินว่างนะ
Hello.
Hello. Long time no see.
Long time no see. Hello.
Hello.
Nice to meet you.
How are you?
Nice to meet you.
You know Lucino? You know her?
I don't know.
Oh, you don't know?
One time.
One time.
One time. Oh yes.
How can say how can call you? Call go
โกรัน.
Goran.
Goran.
Yeah,
Goran. Yeah.
Okay, Goran. Okay.
Yeah. How old are you? How old are you?
อะไรนะ
How old are you, Goran?
I'm fine. I'm fine. Oh, how old are you?
Yeah.
22 year old.
20.
22.
22?
Oh, me too.
Oh, me too.
Goran.
Yeah, me too. Me too. 22.
Lucino is Goran is different. Wow.
Two,
Same age, but same age,
two. Z two.
but yeah.
Yeah.
2000, 2002.
Go on, go on.
Yeah, 2002.
2002.
2002.
Yes.
Goran.
2002.
Yeah.
Okay, hi. Hi.
What are you doing, Sammy?
You guys 2002? Okay, I'm playing the music. 2002.
Maybe jealous, jealous, jealous. ใจเย็นๆใจเย็นๆทุกคนคริสติน่า jealous
ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆใจเย็น
Jealous 是什么意思呀
No, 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 nothing, nothing.
What's that mean? Jealous?
No, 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 nothing, nothing, nothing. Ah, me? Okay.
ออกได้
Jealous 是什么意思
You don't have friends? You don't have friends, Christina? Any people?
No.
Invite any people.
I not fan.
You don't have friends?
ออกก่อนดีกว่าออกก่อนดีกว่าเราไม่มีเพื่อน อ๋อ วิ่งเลย <laughs> วิ่งเลย หนีเลย sorry ก่อนหนูบอกว่าหนูไม่มีหนูขอโทษ อ๋อเขาจิ้นกันอยู่ด้วย เราไปผิดจังหวะ กลายเป็นคนไม่มีเพื่อน สงสัยแม่เราต้องอยู่สังกัดบ้างแล้วแหละ
เขากำลังหาคน
ลองดูไหมอ่ะ น่าจะไม่รู้อ่ะ ลองดูไหม ไม่ว่างค่ะ หนูดูแล้วเมื่อกี้แถบหนูอะเต็ม มาเราเปิดเพลงอยู่เราดีกว่า มันวันนี้น่าจะไม่ใช่ทางเรา
อ๋อพี่เขาบอกว่าเขาหาเพื่อนได้แล้ว
เปลี่ยนบ้านให้สวยงาม เปลี่ยนเรื่องราว
อ้าวเหรอ
TOA
อ๋อเข้าไปใหม่
Hey everyone, my name is Timo, gameplay producer, and welcome to EA
ไม่มีตำแหน่งว่างแล้ว
Let me introduce our new dynamic
หนีทำไม อ๋อ พี่เขาบอกว่าเขาน่าจะคุยกันสองคนอยู่
Want to give more time on the ball and diversify build-up play. Coupled with our true player personality, you will now also notice a
ไว้เดี๋ยวเข้าไปใหม่นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ
acceleration and sprint
ฝากบอกพี่ๆเขาด้วยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ
factors in agility and player height.
ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อโกรันค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาต PK ด้วยนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อันนี้พี่อยู่กรุงเทพไหมคะ
ไม่อยู่ศรีสะเกษค่ะ
โอ้แสดงว่าไลฟ์ทุกวันเลยไหมคะโอ้พี่เป็นดาว TikTok ด้วยเหรอคะ เจอคนดัง
หนูอะเจอคนดัง
ไม่ใช่ หนูว่าเจอคนดังค่ะ
หนูอะเจอคนดังตอนเนี้ยทุกคนโหมีคนรู้จักด้วย ฝากน้องด้วยค่ะค่ะ
เลี้ยงพี่ปูเป้เลี้ยงวัวเหรอคะ
เลี้ยงหมดเลยค่ะ ควายก็เลี้ยงค่ะ
อุ้ยหนูอยากดูอ่ะ
ไว้วันไหนไลฟ์กลางวันเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ อยากดูน้องวัว น่ารักมากเลยค่ะ เออ ทำไงว้ายพี่ขอบคุณค่ะ
อ๋อ มีคนบอกว่าคนนี้แฟนนิกกี้
ขอบคุณค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่แฟนค่ะ เป็นน้องนะคะ เป็นน้องพี่ตุ๊กตาขอบคุณนะคะ พี่ตุ๊กตาขอบคุณค่ะ แล้วทำไมพี่ทำอะไรบาบ้าคะทำไมผิวไม่ดำเลย
โอ้ยเราใส่ฟิลเตอร์อย่างเดียว
แบบ จริงปะแต่ว่ามันไม่น่าจะเข้าผิวนะ ดูหนูสิ
เขาตอบแบบดาราเอ็นดูนะคะ
ไม่ไม่ไม่หนูไม่ใช่ดารา <laughs> เป็นพี่น้องกันค่ะ เป็นพี่น้องกันไม่ได้นะพูดอย่างนี้ไม่ได้ เอ้ย พี่ทอพี่ทอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะไฮน้องลานสวัสดีค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่นิกกี้เขาต้องแบบเขาจะเรียกว่าอะไรคะเขาจะเสียหายได้นะคะ ตอนนี้ ไม่เป็นแฟนค่ะเป็นพี่น้องครับ
พี่5คนได้ไหมอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบด้วยนะคะ พี่โกคูคีขอบคุณค่ะ พี่เอขอบคุณค่ะ พี่ทอพุทธาขอบคุณค่ะ อ๋อ
ฝากคุณ
พี่โบขอบคุณค่ะแซวสนุกสนุกใช่ไหมคะได้
น้อง
พี่บีขอบคุณค่ะพี่บี โอ้พี่ทอพุทธาขอบคุณค่ะพี่ปูเป้น่ารักใช่ค่ะน่ารักแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ขาวมากเลยอ่ะ
พี่คุณสาม
คูณสามทุกคนของขวัญคูณสาม ขอบคุณค่ะ พี่บางไปไหนนั่นน่ะสิเออ พี่บางไปไหนอ่ะ เทพบางไปไหน
ทุกคนสู้ๆพี่ปูเป้น่ารักอ่ะโอ้โห
ขอบคุณค่ะ โอ้ยพี่เอขอบคุณค่ะ พี่เซนขอบคุณครับ พี่วีรวัฒน์ขอบคุณค่ะ
ทุกคน สู้
พี่เอ็มขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะครับสวัสดีงามงาม
เพลงไม่ง้อหรอก โอเค
พี่บางทำงาน อ๋อ วันนี้ทำงานอยู่เหรอคะ ไปบริษัทแก๊ปใช่ไหมคะ
FC นะคะ ขอบคุณนะคะ
โอ้ ขอบคุณค่ะ
ทุกคน
พี่ตุ๊กตาขอบคุณค่ะ
โหดมาก
ใจดีกับตัวเองหนูอ่านข้อความแล้วหนูจะ พยายามใจดีกับตัวเองเหมือนในภูมันมีหลายคำหรือเปล่าทำไมหนูเพิ่งเห็น
พี่ปูเป้เรียกชื่อผมหน่อยครับว่ายังไงครับน้องชาย
เทพธิดาใช่ค่ะโอ้ยพี่วรามาแล้วรายงานตัวแล้วพี่นิวซิตี้ก็รายงานตัวแล้ว มาเจอคนสวยเลยอ่ะ
เทพบางยังเข้าบ้านไม่ได้เลยลานเมียไม่ให้เข้าบ้าน
จริงเหรอ
ไม่รู้พี่เขาพิมพ์มาแบบ
พี่ชาสู้
พี่ตุ๊กตาขอบคุณค่ะ
ทุกคนแล้วโหดมากอ่ะ
ไปเที่ยวไปเที่ยวอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยว พี่เทพธิดาหนูมาแล้วค่ะ
พี่พี่สู้สู้
พี่บางงานเข้าจริงเหรอ งานเข้าไม่ใช่เพราะหนูแล้ว พี่เอพี่เอขอบคุณค่ะแพ้เต้นนะพี่เขาบอกว่าแพ้เต้นนะคะ
โอ้โหหนูเต้นไม่เก่งด้วยนะสิต้องชนะเต้นแล้วแหละจังหวะเนี้ย
แพ้เต้น
ห้องนี้สว่างขอบคุณค่ะห้องนี้ไฟเยอะ ขอบคุณค่ะ พี่กิติพี่ขอบคุณนะคะ
พี่ขอบคุณนะคะพี่ตุ๊กตาขอบคุณค่ะสว่างจ้าเลยใช่ แพ้เต้นเดี๋ยวชนะเต้นเป็นเพื่อน พี่ตุ๊กตามันเกิน เกินไป
ขอบคุณที่ติดตามค่ะพี่ฝั่งนี้อย่าลืมกดติดตาม
ขอบคุณค่ะ
พี่โกรันใช่ไหมคะโกรัน
หนูโกลันใช่ค่ะฝากสวัสดียูห้องนู้นด้วยนะคะสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับนะคะ
ยินดี
เดี๋ยวไว้ขอรอบหน้าขอชวนมาอีกนะคะ
ได้เลยค่ะ <laughs> ยินดีมากๆเลยค่ะ
จริงเหรอนั้นแพรร้องเพลงให้ฟังสักหนึ่งท่อนได้ไหมคะ
<laughs> เอาเพลงอะไรดีอ่ะทุกคน
เอาเพลง ดาว หากคืนนี้
เพลงดาวมันร้องยังไงอ่ะแป๊บนึงนะคะ <laughs> สู้
อ่า หากคืนนี้มีดาวอยู่ล้า
ๆอ๋อ โอเคค่ะ
นดวง
ครึ่งเพลงนะคะฝากเพลงโอเคค่ะเดี๋ยวหนูจะโปรโมทให้อย่างเต็มที่
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะฝากเปิดวันละหนึ่งรอบก็จะดีใจมากเลย <laughs> น่าสิพี่เขาเลี้ยงวัวยังไงทำไมพี่เขาขาวขนาดนี้
อ๋อพี่เขาลง
ค่ะ